พี่อ๊อดหยุดทำหนังไป ทำหนังใหญ่แบบเต็มเรื่องตั้งแต่มนุษย์เหล็กไหลมาเนี่ยกลับมาอีกทีตอนพุ่มพวงเนี่ยมันกลับมาในช่วงที่หนังไทยเริ่มจะทรุดแล้วไหมครับพี่อ๊อด
เริ่มจะทรุดแล้วครับ
แล้วกลับมาในช่วงนั้นน่ะเสียวไหมพี่
ไม่เสียว ผมถือตอนนั้นผมถือเดียวว่า ไม่มีอะไรเสีย คือไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปนี่คือผมคิดคิดมาตลอดเลยนะ คิดมาอย่างนี้ว่า
อ๋อ
งานนี้ถอยหลังไม่ได้
ครับ
ไม่เด่นไม่ดังต้องไม่หันหลังกลับไปละลุยเต็มที่ ถ้าจะพังก็พังก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวมันก็คือขอให้เอาให้ดีที่สุดทำให้ดีตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดตั้งใจใส่ใจมันให้เยอะแล้วก็ concentrate กับมันให้เยอะ แล้วก็ อย่าไป อิงกระแสอะไร เช่น ต้องเอานักแสดงหลักๆมาเป็นพุ่มพวงนักแสดงดังๆ หรือเป็นคนมีชื่อเสียงซูเปอร์สตาร์ต่างๆมาเป็นพุ่มพวงผมผมผมถ้าผมไม่เชื่อผมก็จะไม่ทำก็เลยคิดว่า
ครับผม
ต้องทำสิ่งที่เราคิดว่าเชื่อและชอบและใช่เท่านั้น
ออกมาสุดท้ายแล้วมันจบที่ตัวเลขดีไหมครับพี่อ๊อด
สี่สิบเจ็ดล้านถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค ถือว่าดีในระดับหนึ่งผมว่า ตอนตั้งความหวังครั้งแรกไม่ได้ถึงหวังแค่นี้ผมหวังแค่สามสิบล้านหวังเท่าเสี่ยเจียง สามสิบล้าน
อ๋อเสี่ยก็บอกสามสิบเลยนี่
เขาบอกหนังเนี้ยสามสิบล้านหนังดราม่าอย่างนี้ชีวิตคนดราม่าเงี้ยแค่สามสิบล้านแหละ ผมก็หวังเท่าเขาพี่ปรัชญาก็หวังเท่าเขาคือเราหวังว่าทำหนังให้คุณพุ่มพวงหนังดีๆสักเรื่องนึงหนังที่คนดูอาจจะได้ชอบแล้วนึกถึงพุ่มพวงได้โดยที่รายได้คิดว่าสามสิบล้านนี่คือตัวเลขที่ไม่ขาดทุน
ครับผม
พอแล้วนี่
ก็สำเร็จฉะนั้นแสดงว่าสำเร็จ
สำเร็จก็เกินเกินคาดเกินคาด แต่ตอนฉายมันน่าจะน่าจะด้วยความที่กระแสมันมาแล้วมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ย
อ๋อฮะฮะ
พอดีว่ามันมีปัญหาเรื่อง เจอกับยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยมันก็เลยไปได้ไม่ไม่ไม่สุด
อืมปัญหาแบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยในหนังไทยตอนนี้ไหมครับพี่อ๊อดคือคน อยากจะเลือกดูหนังต่างประเทศซะมากกว่า
เอ่
ถ้าไปเข้าชนกัน
อ ถ้าเป็นโปรแกรมยักษ์อย่างเช่นหนังบล็อกบัสเตอร์หรือหนังพวกหนังซัมเมอร์ใหญ่โอเคใช่ พวกอภินิหารต่างๆหรือพวกเอ่อ ซี จี มาเยอะๆเนี่ยมาเตรียมตัวเลยว่านั่นคือคนดูอยากดูหนังแบบนั้นเพราะเขาเชื่อใจว่า
ครับผม ครับ
ฮอลลีวูดทำได้ดีแน่ๆนะแต่หนังไทยก็ต้องเอาเนื้อหาไปสู้ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อหนังไทยซึ่งคนดูหลังคลางแคลงว่าจะดีหรือเปล่าเนี่ยดีหรือไม่ดีเขายังคลางแคลงเนี่ยไปไปเจอกับหนังเทคนิคพิเศษที่มันตระการตาที่เขามองว่าต่อให้เรื่องอ่อนยังไงเทคนิคพิเศษก็ก็คุ้มแล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาเขาเลือกหนังหนังไทยกับหนังพวกเนี้ยเขาจะเลือกหนังพวกนั้นก่อน
ครับผม ฮะ ครับ
แต่ถ้าเป็นหนังฝรั่งธรรมดาทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงคนดูก็ดูหนังไทยกว่ามากกว่า
ก็ยังพอสู้ได้อยู่นะฮะ
สู้ได้อยู่ฮะ
ตัวแพงเกี่ยวไหมครับพี่อ๊อด
ตั๋วแพง ตั๋วแพงเกี่ยวกับตอนที่ชมหนังใหญ่
ครับ
เกี่ยวกับชมหนังใหญ่ผมบอกชมเชื่อว่าอย่างนั้นนะคือ คืออาจจะวัดจากตัวเองกับเพื่อนๆคนรอบข้างตั๋วแพงสมมติตั๋วร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบเท่ากันเนี่ยถ้าเป็นหนังฝรั่งเล็กๆหนังฝรั่งทั่วไปที่ไม่ได้แบบเป็นหนังใหญ่มากเนี่ยผมว่าหนังไทยคนก็จะอาจจะยังอยากดูอยู่
ฮะฮะ
เพราะมันก็คือความคุ้นเคยของของชีวิตเนี่ยตลกก็ตลกแบบไทยๆที่เราคุ้นเคยเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นหนังชนหนังใหญ่ปุ๊บคนเริ่มคิดว่าร้อยแปดสิบบาทฉันจะดูอะไรฉันจะดูอวตารฉันจะดูทรานส์ฟอร์เมอร์ฉันจะดูพ่อมดอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
ฮะ
อ่าหลังจากพุ่มพวงมาพี่อ๊อดก็ยังไม่ยังไม่มี หนังยังไม่มีโปรเจกต์ไหมพี่
โปรเจกต์ก็มีคิดไปเรื่อยๆคิดไปคิดไปก็เปลี่ยนไปก็เปลี่ยน
แต่ยังไม่เป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่
ยังไม่เป็นรูปธรรมครับเพราะว่ายังไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นคือด้วยความที่เราโอเคว่ารายได้ของพุ่มพวงมันถือว่าเราก็ก็ได้เราก็มีส่วนแบ่งออกมาพอสมควรอะไรเงี้ยก็ถามว่าอยู่ได้มันก็อยู่ได้แต่ว่าเป็นช่วงที่เราเหมือนกับ
ครับ
พอชื่อเสียงเราติดด้านภาพยนตร์ปุ๊บวงการอื่นก็เริ่มสนใจตัวเรามากขึ้น
ครับ
ก็เลยเรียกเราไปทำอย่างอื่นมากขึ้นแล้วมันก็เลยทำให้ มันก็เลยเพลิดเพลินกับการทำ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 วงการอื่นอยู่
ละคร
ละครครับ
ทำให้มีปัญหาด้วย
เออมีมีเหมือนกันมีมีเล็กน้อยมีถือว่าไม่แต่ไม่ได้รุนแรงมากมันเป็นเรื่องความน้อยใจอะไรมากกว่าความน้อยใจความความแบบ
ครับผม
เรียกความแบบงอนๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่แบบไป
เกิดอะไรขึ้นครับพี่อ๊อด
ก็คือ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 ต้องยอมรับว่าทางเสี่ยเจียงที่ถือว่าผมถือเป็นเจ้านายแล้วก็เป็นเป็นเหมือนเหมือนพ่อคนที่สองเลยนะของผมเนี่ย
ครับผม
เขาก็ไม่ค่อยอยากให้ผู้กำกับ หนังของเขาไปทำอย่างอื่นแล้วอยู่แล้วเขาอยากให้มาช่วยกันทำหนังถึงแม้จะดีจะช่วยไงจะหนังจะดีไม่ดีก็มาทำหนังกันเถอะมีหัวสมองมาคิดหนังเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมหนังโดยเฉพาะบริษัทตามมงคลฟิล์มก็ต้องการผู้กำกับอีกหลายคนมากที่มาช่วยงานให้ให้มันให้มันเป็นบริษัทที่ทำหนังดีๆอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
แต่นี้ เราก็รู้สึกว่าพอทำละครแล้วมันเออมันมันมีความสุขสนุกอีกแบบนึงแล้วก็มี
ครับ
เขาเรียกว่ามี เอ่อมีรายได้ที่ที่ที่โอเคนะรายได้ที่แบบที่สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้เราก็เลยรู้สึกแล้วยิ่งมีคนแบบ
ครับผม
เออมามามาสนใจเรามากๆหลายหลายหลายเจ้าเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
ครับผม
กำลังเพลินกับการการทำละครก็
ครับผม
ก็เลยหันมาทำละครพอทำปุ๊บมันก็เกิดการเรียกว่า น้อยใจหรืองอนหรือว่าอย่าเรียกว่าโกรธนะเขาเรียกว่า
ครับ
อาจจะไม่ happy แต่ไม่ถึงกับโกรธแต่ถามไปวัด
บ่นบ่นนิดหน่อยฮะ
บ่นให้ฟังอะไรเงี้ยบ่นว่าทำไมว่าทำหนังก็ไงทำไมไม่ยอมทำหนังกันไม่กลับมาทำงานอยากได้ตังค์ก็บอกสิอยากจะได้มาคุยกันอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าการไปขอเงินเขามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเรารู้สึกว่าเราทำงานหาเองได้แล้วก็ทำอะไรเงี้ย
ครับผม พี่อ๊อดบอกว่าทำละครมันได้เงินดีมันเลี้ยงตัวเองได้เพราะว่าหนังมันเลี้ยงตัวเองไม่ได้
อืมมันต้องอย่างนี้ต้องต้องเข้าใจอย่างเงี้ยต้อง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 เทียบเป็นอย่างเงี้ย รายได้ของหนังกับละครเท่ากัน
ครับ
แต่หนังเตรียมงานตั้งแต่ทำบทเนี่ยจนถึง post production
ครับผม
จนถึงหนังฉายใช้เวลาถึงเก้าเดือน
ครับ
ซึ่งเก้าเดือนเนี่ยตัวเลขเท่ากับถ้าเราทำละครแต่ละครอาจจะใช้เวลาแค่หกเดือน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเฉลี่ยรายได้แล้วเนี่ย ละครดูเยอะกว่า
ครับ
จริงๆค่าตัวผู้กำกับละครกับหนังเท่ากัน
อ๋อ
นะครับเท่ากันแต่ว่า พอเราทำละครเรายังแบบไปรับจ็อบตุ๊กติ๊กทำหนังสั้นเป็นกรรมการหนังสั้นได้ทำหนังมันต้องมันต้องเอาสมองกับชีวิตทั้งชีวิตไปอยู่กับมัน
คือถ้าทำหนังเราต้องอยู่กับมันร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งตัวเรา
ใช่ครับเวลารับงานอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ก็คือได้น้อยนะครับมาสอนหนังสือก็ไม่ได้ละเพราะว่าสอนหนังสือก็
ครับ
ก็บางทีหนังคิวดาราได้วันนี้ก็ต้องก็ต้องต้องต้องถ่ายแต่ละครเนี่ยมันจะเขาจะเป๊ะ
ครับผม
fix เลยว่าเราถ่ายจันทร์อังคารพุธก็จันทร์อังคารพุธทุก week เลยทุก week จันทร์อังคารพุธเราจะรู้ว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราทำได้บ้างเรามีทำอย่างอื่นได้
อ๋อ ครับ
แต่หนังไม่รู้วันไหนถ่ายได้ต้องถ่ายวันไหนมีคิวถ่ายก็ต้องถ่ายเพราะเรารับงานอื่นไม่ได้มันไม่สามารถที่จะ match คิวกับงานอื่นได้เพราะเราไม่รู้ว่าเวลาของเราจะที่แน่นอนของเราได้
ครับคือมันจัดการชีวิตไม่ค่อยได้นะพี่หนัง
เอ่อ ณวันนี้มันยังไม่ได้อยู่
ครับ
มันยังไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถจะ วางเป็นรูทีนได้ว่าแต่ละที่เอามาเล่นนี้ต้องให้คิวเราเท่านี้ตามนี้อะไรเงี้ยบางทีเราต้องขอคิวเขาแบบที่เขาว่างอะไรเงี้ย มันยากแล้วก็ มันมัน มันจัดการไม่ได้จริงๆอ่ะมันมัน คือมันมัน เพราะหนังมันต้องเนียบ
ครับผม
location ไม่ได้เนี่ยมาดูวันนี้ไม่ได้ปุ๊บพรุ่งนี้ต้องดูอีก
อื
แทนที่พรุ่งนี้เราวางคิวว่าเราจะพรุ่งนี้จะไปเที่ยวนี่เราจะไปรับงานนี้บางทีพอไม่ได้ปุ๊บ
ม ไม่ได้
ต้องหาให้ได้เพื่อให้ทันถ่ายวันอีกอีกห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้มันเป็น location มันไม่ใช่มันก็ไม่ได้เซตไม่สวยไม่ใช่เราก็ต้องไม่เอาต้องเซตใหม่
อืม เมื่อตอนต้นพี่อ๊อดบอกว่าผู้กำกับหนังไทยจะมีอยู่แค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ที่หาเลี้ยงด้วยการทำหนังได้เลย พี่อ๊อดอยู่ใน สามเปอร์เซ็นต์ ไหมพี่
ไม่ ไม่ครับ ผมอยู่ในเจ็ดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่อ๊อด
คือเอ่อคนวันนี้คนที่ทำหนังอย่างเดียวจริงๆนะแล้วอยู่ได้ที่เห็นมี ปรัชญาปิ่นแก้ว
ครับ
ทำธุรกิจภาพยนตร์เป็นบริษัทใหญ่ คุณยุทธเลิศสิบภาค
ครับ
แล้วก็พ่วงกับ อย่างพี่พี่พี่เก้งและพี่สินของ จี ที เอส
ครับ
แต่นั่นคือเขาเปิดบริษัทก็คือบริษัททำหนังก็เป็นเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามีเงินเดือนของผู้บริหาร
อา ครับ
โอเคก็เลยอยู่ได้คุณปรัชญาเปิดบริษัทแล้วก็มีมีเงินเดือนของผู้บริหาร
ครับผม
ยุทธเลิศรับรับผลิตหนัง อ่าแล้วก็ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าพี่พจน์อานนท์อีกคนเปล่าที่ที่ทำหนังได้วันนี้ทำหนังอย่างเดียว
อาๆ
ก็คือคนเหล่านี้คือทำธุรกิจภาพยนตร์ คือทำหนังแล้วก็ รับจ้างทำหนังเป็นเรื่องๆแล้วก็มีการมีเปิดบริษัททำหนัง
ครับผม
เขาก็เลยอยู่ได้แต่ตอนนี้คนอย่างผมผมผมไม่มีบริษัทเพราะผมไม่อยากเปิดผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยุ่ง
ครับ
รับเป็นผู้เป็นผู้กำกับฟรีแลนซ์เนี่ยนะมันก็จะมีค่าจ้าง
ครับผม
ไม่มีคำว่ากำไรคือทำเท่าไหร่ก็ค่าจ้างเท่านั้นเราผลตอบแทนจากส่วนแบ่ง
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นผู้กำกับเหล่านี้ ทำหนังเรื่องนึงใช้เวลาแปดเก้าเดือนเท่านี้กี่บาทเท่านี้แล้วเฉลี่ยแล้วมันมันพอมันไม่พอใช้เนี่ยหรือพอใช้แต่ว่า มันอยู่อย่างแบบ มัน มันไม่ ไม่สมเกียรติอะนึกออกไหมผู้กำกับไทยยังอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย
อะฮะๆ
เออยังนั่งรถเมล์มันไม่สมเกียรติเราก็อยากมีรถใช่ไหม
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารายได้ต่อเดือนเท่านี้มันเราผ่อนรถไม่ได้เราผ่อนผ่อนคอนโดไม่ได้
ครับ
มันมันก็เลยไม่ไม่มันก็เลยแบบไม่ไม่ happy กับรายได้ตรงนี้ก็เลยต้องไปทำอย่างอื่นแม้แต่แบบแฟนฉันเองหลายคนก็เขาเขาไปทำละครทำโฆษณากัน
อ๋อ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราเห็นผู้กำกับหลายคนไป
นะครับ
ไปกำกับมิวสิกวิดีโอ ไปทำโฆษณา
ใช่
โอ้โฮ กำกับละครก็หลายคนเลย
ใช่
นั่นคือเหตุผลใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ นี่คือเหตุผลคือคือต่อให้คนเก่งๆหลายคนก็ให้คุณเอสคมกิจคุณน้องมาเดี่ยวหรือว่าจะเป็นพี่อุ๋ยนนทรีก็ต้องมาทำละครเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมหนังไทยมันเขากำกับภาพยนตร์อย่างเดียวแล้วมันไม่สามารถจะอยู่ได้เพราะว่าคนเหล่านี้ทำหนังทีหนึ่งปีหนึ่งได้สองสองปีได้เรื่องหนึ่ง
ครับผม
เต็มที่สองปีหนึ่งเรื่องซึ่งสองปีหนึ่งเรื่องเนี่ยนี่คือสมองเขาสามารถทำได้แค่นั้นถึงจะเป็นหนังดีนะฮะ
ครับ
ถ้าทำหนังแบบไม่ดีทำหนังทั่วไปหนังแบบบทอะไรมาก็ถ่ายเนี่ยผมว่าปีละห้าเรื่องก็ทำได้
ครับ
แต่คนเหล่านี้คือไม่จะไม่ปลอมปล่อยหนังให้มันให้ออกมาแย่
ครับผม
ต้องคิดแล้วคิดอีกถึงจะถึงจะทำหนังที่ดีออกมาได้อย่างเอสเนี้ยก็หายไปแล้วสามปีอย่างเงี้ยเอสสมกิจมาเดี่ยวก็
อา
ตั้งแต่รักแห่งสยามก็กี่ปีแล้ว
ๆก็หาย ก็เนี่ยเพิ่งจะมีเรื่องใหม่นี่เอง
ใช่ เอาผมว่าจูบก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
สี่หลุดก็ถือว่าเป็นส่วนเดียวนะฮะหนังใหญ่จริงก็ประมาณสี่ห้าปีเหมือนกัน
ครับผมๆ
นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการหนังไทยคือเออทำหนังไทยดีๆสองปีเรื่องรายได้มันอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องทำอย่างอื่นด้วย
ไม่มีทางที่เป็นผู้กำกับอย่างเดียวไม่เปิดบริษัทจะกลับเข้าไปอยู่ใน สามเปอร์เซ็นต์ นั้นได้
ยากผมว่าผมว่ายาก ยากนอกจากคุณ เป็นผู้กำกับรับจ้างแล้วก็ทำหนังแบบปีละสามเรื่อง
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะถูก ที่เรียกระบบ
กลืน
เฉดออกไปเอง
ครับผม
ฮะ
ยอดบอกเรื่องนี้กับนักศึกษาที่เราสอนกับเด็กที่เราไปประกวดหนังสั้นนะพี่
บอกตลอดเวลาครับ
เขาไม่เฟลหมดนะพี่ว่าจบมาพยายามแทบตายสุดท้ายก็ต้องเข้ามาอยู่ในระบบที่ ต้องไปทำอย่างอื่นอยู่ดี
ผมว่าทุกวันนี้ต้องเอาความจริงเข้ามาพูด อย่าอย่าอย่าหลอกลวงกันเด็ก ความจริงเขาพูดความจริงของผมทุกวันนี้คืออยากจะบอกผมอยากจะบอกกับทุกสถาบันการศึกษาว่า คุณต้องดู demand supply
ครับ
ความต้องการตลาดมีมีเท่าไหร่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์แต่คุณผลิตภาพยนตร์เด็กเด็กภาพยนตร์ออกมาปีละกี่หมื่นคน สถาบันทั่วไปทุกวันเมื่อก่อนสมัยผมเรียนนะครับมหาลัยนะมีแค่จุฬาธรรมศาสตร์ลาดกระบังและก็เทคนิคกรุงเทพ
ครับผม
แค่นั้นเองสี่สถาบันแล้วก็มีเรื่องที่มีคลองหกอีกที่หนึ่งที่มีเรื่องสายเกี่ยวกับภาพยนตร์ นะมีแค่สี่ห้าห้าหกสถาบันไม่ไม่เกินเนี้ย แต่ณวันนี้ ยี่สิบสามสิบสถาบันก็เปิดสอนภาพยนตร์หมดแล้ว แล้วเด็กที่เรียนภาพยนตร์ออกมาก็ทุกวันนี้มีสักวัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำภาพยนตร์ที่เหลือไปทำเคเบิลทีวีไปทำรายการไปทำอย่างอื่นกันกันซะเยอะยิ่งทุกวันนี้เอ่อ
อืม ครับ
satellite ทีวีก็เปิดรับเยอะขึ้น
ครับผม
เด็กภาพยนตร์ก็ไปทำ satellite เยอะขึ้นเพราะว่าตลาดนี้มันกว้างขึ้นเขาก็เป็นเป็นเป็นตลาดแรงงานของเขาที่คนที่เด็กจบภาพยนตร์มาทำภาพยนตร์จริงเนี่ยมีน้อยมากฮะ
ครับ พอเป็นอย่างนี้แล้ว มีทางที่จะดีขึ้นกว่านี้ไหมครับพี่อ๊อดณวันนี้มันเห็นแบบแสงไฟที่ปลายอุโมงค์ไหม
เอ่อ ยังมองไม่ออกผมผมว่ามันมันมันมีอยู่ยังมีอยู่ คือแสงไฟไปอุโมงค์คือตอนนี้ คนดูนี่แหละเป็นแสงไฟที่ไปอุโมงค์
ครับ
คือคนดูคนดูต้องคัดคัดสิ่งที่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 ว่าคุณ เหมือนกับถ้าถ้าอะไรที่ไม่ดีคุณต้องคัดออกอย่างตอนนี้
ครับผม
ผมผมผมรู้สึกว่าชื่นใจอย่างคือ คือหนังตลกที่มาจาก คนคนกลุ่มอื่นอ่ะอาจจะเป็นตลกคาเฟ่หรือว่าคนกลุ่มที่ที่เขาไม่เข้าใจภาพยนตร์จริงอ่ะ
ครับ ครับ
เริ่มจะเริ่มจะแบบว่าได้รับความนิยมน้อยลง
ครับผม
เริ่มจะเริ่มจะ drop ลงตรงนี้ผมถือว่านี่คือคนดูกำลังกำลังจะเลือกแล้วว่า
ครับผม
เออถ้าคุณทำทำซากจำเจทำในสิ่งที่ที่คิดว่าทำมาตัวอยู่เข้าบ้านได้ได้เงินมาแล้วคุณก็ไปแล้วคุณก็ทำทำปฏิบัติเอาเข้าบ้านแล้วก็
ครับ ฮะ
วันหนึ่งคนดูก็จะชินแล้วจะเบื่อแล้วจะยอมรับไม่ยอมรับคุณไปเองซึ่งตอนนี้ผลมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม มันกำลังจะ
นี่คือ สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นที่รู้สึกว่าคนดูจะช่วยทำให้ตรงนี้เกิดขึ้นได้
คือคนดูเริ่มเริ่มจะเลือกไม่ดูหนังที่น่าจะไม่ดีแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าเรารอให้คนดู เลือกดูหนังที่จะดีด้วยก่อนถูกไหม
อ่าด้วยครับใช่ครับ
เขาเลือกยังครับพี่อ๊อดทุกวันนี้หนังที่ดีหลายๆเรื่องที่ เหมือนจะดีไม่ได้ตังค์ก็เยอะอยู่นะพี่อ๊อด
เอ่อณวันนี้คนดูคนดูหนังไทย ต้องเข้าใจว่าคนดูหนังไทยยังยังยังติดภาพกับความ เอ่อการดูหนังละครดูละครการดูแบบ
ครับ
การดูแบบว่า อารมณ์แบบฉาบฉวยอยู่
ครับ
คือถ้าคุณเป็นหนังที่ดีก็จริงแต่ว่าคุณต้องเป็นหนังที่ดีที่มันที่มันมีความ รสชาติหวานอะฉาบฉวยเขาเรียกว่า
<chuckles>
หนังที่ที่บทที่ดีอ่ะเราจะยกตัวอย่างได้ผมผมคิดว่าอ่ะเป็นเพื่อนเพื่อนฝูงกันคงไม่เป็นไรอย่าง
ครับผม
หนังอย่างเรื่องรถไฟฟ้าหนังอย่างเรื่องกลัวเมนโฮ
ครับ
สิ่งแรกที่ว่ารัก หนังที่ดีนะผมไม่ได้ผลว่าเป็นหนังที่ดีหนังที่บทดีบทสนุกแล้วก็ทำเงินด้วยแต่ว่ามันต้องฉาบด้วยความกุ๊กกิ๊กสดใสความเฮฮาเป็นอะไรบ้างด้วยแต่ถ้าเป็นหนังแบบหนังดราม่าจริงๆจังอย่างพวกเฉือนหรืออย่างชัยยา
อ๋อ ฝนตกขึ้นฟ้าอย่างงี้ไหม?
ที่ตกขึ้นฟ้าอย่างเงี้ย มันเป็นหนังที่มันไม่มีความฉาบฉวยของไม่มีความ ฉาบน้ำตาลอ่ะ
ก็มัน ก็มันต้องชุบน้ำตา นิดหนึ่งไง
อ่ามันต้องมีจุ่มน้ำตาลให้เขารู้สึกว่าเออแบบจุ่มน้ำตาลไปกัดตาลไปปุ๊บข้างในไปอาจจะเป็นแคลเซียมให้เขารู้สึกอะไรเงี้ย
<laughs> อะฮะๆครับผม
ผมว่าอย่างเงี้ยจะลงตัวแต่ถ้าคุณเป็นเป็นเป็นแบบ เอ่อเป็นยาวิตามินซีที่ขมๆที่ที่กินไปแบบไม่ต้องกินน้ำตามไม่ต้องอมเงี้ยมันก็ลำบากแต่ก็จะมีวิตามินซีที่แบบอมได้เหมือนที่เด็กๆกินเนี่ยเอออย่างนั้นคนถึงจะกินกัน
ครับ อา ก็ต้องมีหลอกล่อนิดหน่อยก่อนใช่ไหมครับ
ต้องมีหลอกล่อใช่ใช่แล้วก็ผมคิดว่านี่คนดูไทยยังต้องการภาพรวมหลักๆยังต้องการอะไรแบบนี้อยู่คือเขาเขาชอบอยากดูหนังดีก็จริงแต่แบบนี้ที่ต้องมีอะไรที่ฉาบๆไปบ้างให้มันดูน่าสนใจ
ครับผม อื ม อืม อ่า ณ วันนี้พี่อ๊อดก็ยังไม่มีพรอเจกต์อะไรที่เป็นรูปธรรม
ยังครับยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม
อืม กำหนดเวลาไหมพี่ หรือว่าเราอยากได้โจทย์จากคนอื่นมามากกว่า
อยาก คือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตเลยถ้าถ้าเราได้หนังได้บทหนังที่ดีมาทำโดยที่ไม่ต้องคิดบทเอง
ครับ
คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบคิดบทเองเพราะไม่มีเวลาไม่ concentrate ไม่สมาธิสั้นมาก
ครับผม
อยากให้มีคนเขียนบทดีๆมาให้แล้วก็ทำเลยแล้วก็แล้วก็ปรับแก้นิดหน่อยให้เป็นของเราแต่ว่าอยากให้ได้อะไรโปรเจกต์ดีๆอยากคนอื่นคิดมาให้มากกว่าตอนนี้
อ๋อ
นั่งคิดเองไม่ค่อยออกพอคิดไม่ออกเราก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนะแต่ว่าถามว่าอยากทำไหมเชื่อว่าผู้กำกับหนังไทยทุกคนต่อให้ไปไปฟุ้งเฟ้อกับวงการอื่นต่อให้ไปเป็นไปฟู่ฟ้าสุดท้ายทุกคนอยากทำหนัง
ครับผม
เพราะหนังมันคือชีวิตหนังมันคือการได้ถ่ายทอดชีวิตถ่ายทอดจินตนาการถ่ายทอดความรู้สึกจริงๆออกมาโดยที่ไม่มีอะไรมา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 ตีกรอบ
อืม ครับผม
นะฮะซึ่งแต่แต่แต่ที่ผมบอกว่าแม้จะมีเรื่องพาณิชย์มาตีกรอบจริงแต่ว่าก็มันเป็นตีกรอบทางเรื่องของ ของเอ่อแวดล้อมเล็กน้อยนะแต่ว่าในหัวใจของหนังจริงผู้กำกับทุกคนถือว่าหนังมันสามารถถ่ายทอดจินตนาการได้ดีกว่ากว่าละครกว่ามิวสิกวิดีโอกว่าโฆษณา
ครับผม คือถ้าจะ เอาตัวเองให้คนดูได้เห็นเนี่ย หนังทำได้ดีที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่น้อยคุณเป็นคนยังไงคุณมีรสนิยมกันยังไงมีชีวิตทัศนคติยังไงหนังมันบอกตัวตนเราได้